เราก็มาทำตัว test ตัวที่สองนะ วันนี้ก็เปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างตัว test ตัวละ แปดหมื่น กับ สี่หมื่น บาทนะครับ มันต่างกันยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เราก็จะบอก ไอ พี นะครับ เหมือนเดิมนะ บอก ไอ พี ในการเข้านะครับ วันนี้เดี๋ยวเราใช้คอมต่อ Wi-Fi เลยนะครับ Wi-Fi ของเครื่อง test นะครับ ชื่อ Asics Tester นะ เราก็ไปที่ Asics Tester เดี๋ยววันนี้เราเข้ากด Connect นะครับ Wi-Fi Asics Tester Connect เสร็จนะครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้โปรแกรมสแกนหา ไอ พี นะครับ เราก็กดสแกนนะครับ นี่ อันนี้เป็นตัวรุ่นแพงขึ้นมานะครับ ตัวนี้รุ่น อ่า ลืมให้ดูที่สแกน ตัวนี้รุ่น แปดหมื่น ตัวนี้รุ่น เอ่อ เออ ลืมราคา สี่หมื่น นะครับ ก็เปรียบเทียบกันสองรุ่นนะ ต่างกันไหม จริงๆ เดี๋ยวผมเสียบไฟรุ่นหนึ่งก่อน จริงๆ เขาแนะนำนะครับ เครื่องนี้นะครับ อย่าเสียบต่อตรง ให้เสียบกับ power bank นะครับ เพื่อที่กันนะครับ ไฟมันเป็นไฟ เอ่อ ทะลุนะครับ เข้ามาที่ตัวของไอตัว เอ อาร์ ซี เนี่ยเขาเรียก เอ อาร์ ซี นะครับ ก็จะทำให้ เอ่อ ตัว เอ อาร์ ซี เนี่ยมีปัญหาได้นะครับ อ๋อ พอ เราก็รีเซ็ตก่อนนะครับ เมื่อกี้จุดสี่นะ จุดสี่ เรามาเลือก Wi-Fi เหมือนเดิมนะครับ จุดสี่จุดหนึ่ง นะครับ เข้ามานะครับ ก็จะให้เลือก Wi-Fi นะครับ เราใช้ตัวเดิมของเรานะครับ เดี๋ยวผมขอใส่รหัสแป๊บหนึ่งใส่รหัสนะครับ ใส่รหัสเสร็จนะครับ ก็กดล็อกอินได้เลย เครื่องก็จะรีบูตเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเราเซฟไปแล้ว เซฟไปแล้วนะครับ เครื่องนี้มันก็จะรีบูตนะครับ แล้วก็ต่อ Wi-Fi เข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้มันทับอยู่นะ เอาให้ดูได้แค่นี้ นี่นะครับ อันนี้ตัวแพง ต่อ Wi-Fi นะครับ มันก็จะรันนะครับ ส่วนนี้ตัวถูกหน่อยนะ มันจะได้สองรุ่นนะครับ หมุนตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนรุ่นนะครับ จะได้เป็น แอล สาม เอส เก้า แต่ถ้าตัวแพง เดี๋ยวรอ Connect ก่อน เนี่ยมันก็จะเริ่ม connect นะครับ อ้าว connect ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะครับ ลองใหม่ เนี่ยครับเราก็มา connect ตัวละ แปดหมื่น กันนะครับ ดูว่าจะเหมือนกับตัวละ สี่หมื่น ตัวนี้ไหมนะครับ ตัวนี้ connect เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็เริ่ม start การ connect นะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะ แน่เข้ามาเป็น เอ อาร์ ซี นะครับ มันก็บูตได้แล้วนะครับ อันนี้หลังจากเชื่อม Wi-Fi เสร็จ ดูดิมันต่างยังไงกับตัวไอตัวเนี้ย ตัวละ สี่หมื่น หน้าตาจะ เหมือนกันครับ สี่หมื่น กับ แปดหมื่น เนี่ย หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ต่างกันที่อะไรนะครับ ต่างกันที่เวอร์ชันนะครับ ที่รองรับได้นะ หาปุ่มไม่เจอ ตัวนี้นะ จะรองรับได้หลายรุ่นกว่านะครับ นี่ค่อนข้างหลายรุ่นเลยนะครับ อ่า นี่เห็นไหม หลายรุ่นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวนี้ จะรองรับได้แค่สองรุ่นเท่านั้นนะครับ เอช เก้า กับ แอล สาม นะครับ หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะ ตัว แปดหมื่น กับตัว สี่หมื่น แต่ตัวนี้มันไม่ได้เก็บตัวของ เฟิร์มแวร์ test ไว้นะครับ มันยิงขึ้นไปมันต่อเน็ต ยิงขึ้นไปที่เซิร์ฟเวอร์เขานะครับ เขาฉลาดมากนะครับ ไม่ให้เราดูเฟิร์มแวร์เลย แล้วก็ค่อยส่งเฟิร์มแวร์ลงมาที่เครื่องนะครับ เราก็ สามารถหมุน อ่า ตัวนี้มี เอส สิบเก้า เจ แล้วนะครับ นี่ เอส สิบเก้า เจ test ได้นะ ตัว J นะครับ เห็นไหมตัว แปดหมื่น มันจะ test ได้เกือบทุกรุ่นนะครับ เราก็ ลองเข้าตัวนี้ดู ว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ไอตัว แปดหมื่น กับ เจ็ดหมื่น เนี่ย เดี๋ยวผมแบ่งจอ เป็นสองจอเลย ให้ดูสองตัวนะครับ นี่นะครับ เป็นสองจอ แล้วเดี๋ยวใช้ตัวสแกนหานะครับ เราก็สามารถต่อสองเครื่องพร้อมกันได้นะ อยู่ที่เดียวกันก็สามารถต่อได้ แล้วเราก็ test นะครับ พร้อมกันได้ทั้งสองเครื่องนะครับ เราก็ค้นหา ไอ พี ตามปกตินะครับ เราก็ จะเจอ ไอ พี ของตัว test นะครับ เข้าเหมือนเครื่องขุดเลยนะครับ ผ่าน ไอ พี address แต่ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ย Advanced ไอ พี Scan เนี่ย สแกนตัวนี้ไม่ค่อยเจอนะ อาจจะต้องใช้ตัวมือถือ อ๋อ มือถือ เดี๋ยวเราสแกนเครื่อง ไอ พี อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ใช้โปรแกรม Net Analyzer นะครับ ตัวนี้นะ Net Analyzer ตัวนี้นะ แล้วก็กด LAN Scan นะครับ ไปที่ LAN ก่อน แล้วก็กดสแกนนะครับ เห็นไหม สแกนออกมานะครับ ที่เห็นก็คือจะเป็น ไอ พี ที่มี W นะครับ ดู W ไว้ W ก็คือเว็บนะครับ เปิดเว็บได้นะ ก็จะมีอยู่สองตัวคือ หนึ่งศูนย์เจ็ด กับ หนึ่งหนึ่งห้า เนี่ย หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ ตัวอื่นๆน่าจะไม่มี มี W ตัวของเราเตอร์ไม่เกี่ยวนะครับ โอเค ไม่ใช้ละ Advanced ไอ พี นะครับ เราก็มา หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ อันนี้ก็คือตัวแรกนะครับ แล้วก็ จุด หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ นี่คือตัวสอง เดี๋ยวเราเปรียบเทียบกันนะครับ อ่า ตอนนี้เป็น Test เอส เก้า อยู่นะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนรุ่นดูนะครับ อ่ะ แซด สิบเอ็ด มีแค่สามชิปนะครับ มันก็เลยขึ้นแบบนี้ นี่เห็นไหม ตัวของรุ่นนี้จะมีแค่ตัวของ แอล สาม กับ เอส เก้า นะครับ นี่มีสองโมเดลนะครับ เราใช้หมุนตรงนี้ก็ได้นะ โมเดลก็เปลี่ยนเนี่ยครับนะ อันนี้ไม่คลิกนะครับ หมุนผ่านตัวนี้นะ เนี่ยนะครับ ก็จะมี แอล สาม เอส เก้า นะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ แซด สิบเอ็ด เอส เก้า ที สิบเจ็ด นะครับ ก็จะได้เกือบทุกรุ่นนะครับ อ่ะ สุดละที่ S อ่ะ ทีละรุ่นเลย เอส เก้า เอส เก้า เค นะครับ เอส เก้า เอส อี เอส สิบเอ็ด นะครับ เอส สิบห้า ที สิบห้า เอส สิบเจ็ด นะครับ ที สิบเจ็ด เอส สิบเจ็ด อี นะครับ แล้วก็ ที สิบเจ็ด อี นะ เอส สิบเจ็ด plus นะครับ ที สิบเจ็ด plus เอส สิบเก้า เอส สิบเก้า จะมีชิปเทมขึ้นด้วยนะ นะครับ สี่จุดนะครับ แล้วก็ เอส เก้า แซด สิบเอ็ด ที สิบเก้า นะครับ เอส สิบเก้า Pro ตัว เอส สิบเก้า เจ นะครับ แอล สาม Plus หมดแล้วนะครับ รุ่นประมาณนี้นะ ตัว Pro ไม่ Pro ใช้ด้วยกันได้นะครับ แล้วก็เรามาดูตัวการ์ดนะครับ มาดูชิป temp กัน มา ดูชิป temp ของ แอล สาม Plus กันว่าอยู่ตรงไหน เพื่อนๆเห็นชิป temp แอล สาม Plus ไหม ให้ทายอยู่ตรงไหนนะครับ ตอนแรกผมเข้าใจผิดมาตลอดนะครับชิป temp จริงๆมันอยู่ตรงนี้นะ เอ่อ นี่นะ ชิป temp คือตัวนี้นะ ตัวเดียวเลย แอล สาม Plus มีชิป temp ตำแหน่งเดียวนะครับ มันจะทำงานประสานกับชิปตัวของมันนะ จริงๆนี่วงจรชิปหนึ่งชิปนะครับ มันก็จะมีชิป temp อยู่จุดนี้นะ ตัววงจรอื่นจะไม่มีชิป temp อยู่นะครับ ก็คือวัดชิปของ อ่าตัวเอ่อวัดอุณหภูมิของตัวชิปนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็มี พี ซี บี board อยู่แถวๆนี้นะ ประมาณนี้ เราก็สามารถที่จะจริงๆชิป temp ตัวนี้มันก็สามารถประมวลตัวอื่นๆได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นอุณหภูมิหลักที่ตัวชิปตัวนั้น นะครับ วันนี้ก็รีวิวนะครับ การเปรียบเทียบนะครับ สองเครื่องนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะ ถ้าเกิด test แค่ แอล สาม รุ่นเดียวเนี่ย สองตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ต่างกันนะ แต่ตัวหนึ่งจะ แปดหมื่น จะ test ได้หลายชิปหลาย หลายเอ่อหลายโมเดลมากกว่า นะ สี่หมื่น ก็ test ได้แค่สองโมเดล แล้วอ่ารุ่นของตัวของ รุ่นอื่นๆนะครับ มันจะมีเพิ่มเติมของฟังก์ชันนะครับ อย่างเช่นพวก เอส สิบเจ็ด เงี้ย เอส สิบเก้า J หรือ เอส สิบเก้า Pro นะครับ มันจะมีเพิ่มฟังก์ชันของ Write EEPROM นะครับ ก็คือ เวลา EEPROM เนี่ยมันจะเก็บ Error ROM นะครับ เป็น Error ต่างๆไว้นะ มันบางทีมัน Error มันก็จะ ไม่ทำงาน บางทีนะครับ แค่เรา เอ่อทำการ write EEPROM นะครับ มันก็จะเขียน EEPROM ลงไปนะครับ มันก็จะทำให้ ล้างข้อมูลเสียออก การ์ดก็กลับมาทำงานได้นะครับ มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะ เวลา แก้ไขไม่ให้เวลาการ์ดหายนะครับ คือการ์ดก่อนการ์ดหายมันก็จะเจอ error นะครับ แล้วก็หายไปเลย แต่ถ้าล้าง EEPROM มันก็จะกลับมาเจอการ์ดเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการแก้เบื้องต้นนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ สามารถเพิ่มฟังก์ชัน EEPROM ขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นตัว แปดหมื่น ก็นะครับ เมื่อกี้เราผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยที่เราต้องไปใช้ Advanced ไอ พี Scanner นะครับ จริงๆ เครื่องตัวนี้ มันสามารถกดดู ไอ พี ได้เลย ตอนเปิดเครื่องก็จะเห็น ไอ พี เครื่องตัว test ได้เลยนะครับ หรือเรากดตรงนี้หนึ่งทีนะครับ มันก็จะโชว์ ไอ พี ให้เรานะครับ นี่ มันก็โชว์ ไอ พี ขึ้นมาแว็บหนึ่งนะครับ มันจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ถ้าคือกดหนึ่งที่มันจะโชว์ ไอ พี ขึ้นมาให้เราเลยนะครับ งั้นไม่ต้องไปใช้โปรแกรมสแกนหานะ เรากดดู ไอ พี ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ inbox มาสอบถามกันได้นะ ว่าสนใจรุ่นไหนนะครับ แล้วก็จะซ่อมรุ่นไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่นะครับ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ